สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ครูต้อมมีดทำมือ Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตในการใช้มีดนะครับ จริงๆมีดเล่มนี้นะครับความยาว เจ็ดจุดห้า นิ้วเนี่ย คือไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้สับฟันนะครับ เนื่องจากว่าน้ำหนักของเขาด้วยนะครับ แต่วันนี้จะมาสาธิตว่าสามารถใช้งานได้นะครับ เมื่อจำเป็นนะครับ เดี๋ยวจะลองกับต้นนี้นะครับ เรียกว่าต้นอะไร น่าจะเป็นต้นอ่าอะไรนะ
กฐินเทพา
เหรอ
ครับ
จริงเหรอ
ครับ
กฐินเทพาโอเคครับเฮ้ยมีแกนมีแกนก็สำหรับโบวี่เล่มนี้นะครับ สามารถ <laughs> ก็ใช้งานได้นะครับคมไม่สึกไม่อะไรนะครับ ก็เป็นมีดใช้จิปาถะนะครับ งานเล็กๆน้อยๆสำหรับงานแคมป์สำหรับการสับฟันก็ได้นะครับ แต่ก็ไม่เหมาะนะครับ ผมบอกว่าไม่เหมาะก็คือสามารถใช้ได้ แต่จะสับฟันแบบนี้ใช้อีโต้ดีกว่านะฮะเพราะน้ำหนักในการฟันจะดีกว่า ก็สบายครับ